สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้ผมจะพามาทดสอบนะครับ ขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนของปืนนะครับบีบีกันอัดแก๊สชื่อรุ่นว่า โมเดล เจ็ดเก้าสาม และ เจ็ดเก้าสาม วาย นะครับ หน้าตากล่องเพื่อนๆจะได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็โรงงานเขาจะซีลถุงมาประมาณนี้นะครับ เมื่อวานเราทำรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่นะครับ ประจำเดือนและประจำปีนี้มาแล้วนะครับ ต้นปีนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ปืนจีนในราคาย่อมเยากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้คือกล่องพลาสติกหิ้วแบบนี้นะครับ สวยๆนะ ข้างในก็จะเป็นโฟมรังไข่หนาๆมาให้จากโรงงาน เปิดกล่องมานะครับ จะมาเจอลักษณะแบบนี้ก่อนนะเป็นถุงกระดาษไขแบบนี้นะครับ บางทีก็เป็นถุงใสๆนะครับ แต่รอบนี้เป็นถุงกระดาษไขแบบนี้มานะครับ นี่นี่คือรุ่นนะครับโมเดล วี สิบ Ultra นะครับ ราคาครับเพื่อนๆครับ คือราคานี้เลยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทจากโรงงานเพื่อนๆจะได้ หนึ่ง ปืนและ หนึ่ง แมกกาซีนนะครับ ข่าวดีคือแมกกาซีนตัวนี้นะครับ เป็นแมกกาซีนรุ่นเดียวกับโมเดล เจ็ดสองสาม หรือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสองสาม นะครับ แม็กใช้รุ่นเดียวกันเลยนะครับ แม็กแบบเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับ มีขายแมกกาซีนสำรองตัวละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จากโรงงานมามี หนึ่ง ปืน หนึ่ง แม็กนะครับ จุก safety ให้มา หนึ่ง อันนะครับ ไม้แยงทำความสะอาดลำกล้องนะครับ ให้มา หนึ่ง อันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว ลูกสูบนะครับ ลูกสูบ อะไหล่ตัวนี้ลูกละ สามร้อยห้าสิบ บาท โรงงานแถมมาให้ด้วยนะครับ เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้ปัญหาว่าเล่นๆไปสักระยะหนึ่งหรือพักใหญ่ๆ อาจจะมีการหักของขาลูกสูบ ดังนั้นเขาก็แถมมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกหนึ่งสามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อแยกได้นะครับ มีขาย โอเคนะครับ นี่คือสีดำนะฮะ ราคา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือ ขออนุญาต สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆครับ วี สิบ ULTRACOMPACT ประกับเป็นประกับพลาสติกนะครับ ประกับพลาสติกตัวนี้นะ ประกับพลาสติก อ่า ลักษณะอย่างนี้ครับ ท่อจะเป็นท่อสีบรอนซ์เงินนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เจาะเจาะเจาะรูแบบนี้ ตัวสไลด์นะครับ เห็นไหมฮะ สไลด์ก็จะมีเจาะ ด้วย ศูนย์หน้าศูนย์หลัง เป็นศูนย์หน้าหรือศูนย์หลังเหมือนเจ็ดแปดห้านะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังตัวนี้มองง่ายมากนะครับ เวลายิง มีคัน safe สำหรับคนถนัดมือขวา และคนถนัดมือซ้ายแบบนี้นะครับ ขึ้น safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะ ไกเป็นไกแบบไกแต่งนะครับ ไกสามรูแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค ด้ามก็จับเต็มไม้เต็มมือ ตัวต่อไปเป็นตัวสี เงินเงานะครับ หรือไม่ใช่เงินเงาเพื่อนๆครับเขาเรียกว่าสีบรอนซ์เงินหรือว่าสี เอส วี ถ้าสีเงินเงาหรือสีโครเมียมนั่นเป็นพวกปืนไต้หวันเนาะ ราคาก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ได้กล่องพลาสติกมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูภายใน เปิดมาปุ๊บ นี่นะครับ สิ่งที่ได้เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆครับ ลูกสูบก่อนอันดับแรกเจอมา ถุงห่อมาเป็นกระถุงถุงไขแบบนี้ อ่ะ ตัวปืนนี่นะครับ เป็นสีนี้นะ หนึ่งปืน และ หนึ่งแมกกาซีน อย่างที่บอกครับ แม็กใช้รุ่นเดียวกับเจ็ดสองสาม ด้ามเท่ากันนะครับ ไกแต่งท่อ กด safe ลงกัน ท่อ อันนี้ปิดจุก safety นะครับ ท่อเป็นสีดำ อันนี้ท่อเป็นสีดำนะ ถ้าเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ หรือสี white ตัวนี้นะครับ ท่อมันจะเป็นสีดำ อ่า ถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นตัวสี ดำท่อจะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะต่างกัน แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะมี safe ซ้ายขวาเหมือนกันข้างๆสไลด์ไกแต่งนะครับ ตัวด้ามที่เป็นด้าม พลาสติกนะครับแต่มีลาย checker ร่องนิ้วให้แบบนี้นะครับ guide rod โผล่แบบนี้ ราคาสีบรอนซ์เงินตัวนี้ สองพันเก้าร้อย บาท ฝั่งนี้ก็จะมีคำว่า Springfield Armory นี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะ Springfield Armory เห็นไหมครับ ทีนี้ต่างกันตรงที่ราคาสีบรอนซ์แพงกว่าสองร้อยเนาะ สองพันเก้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับราคานี้ราคานี้ยังไม่รวมอุปกรณ์พร้อมเล่นครับเพื่อนๆครับอุปกรณ์พร้อมเล่นจะมี แก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับ ลูกหนึ่งถุง สี่พัน นัดนะครับตัวนี้ถุงสองร้อยห้าสิบ บาทแก๊สกระป๋องหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาทนะ แล้วก็ซิลิโคนแบบนี้นะหล่อลื่นบำรุงรักษานะครับ ใช้กับปืนบีบีกันนะครับเท่านั้นนะหรือว่าจริงๆมันใช้กับหลายงานนะกระป๋องหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาท speed loader ตัวหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับแต่เซตเนี้ยปกติแล้วมันจะตกอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับแต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆไปในราคา ชุดเนี้ยเจ็ดร้อยบาทก็คือให้ไปพร้อมกับปืนสองร้อยห้าสิบ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบและหนึ่งร้อยอันนี้เจ็ดร้อยนะ ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งเป็นแปดร้อยเพื่อนๆเอาแปดร้อยมาบวกกับราคา สองพันเจ็ดร้อย จะได้ชุดพร้อมเล่นรวมส่งเพื่อนๆเอาแปดร้อยมาบวกกับ สองพันเก้าร้อย จะได้ชุดพร้อมเล่นรวมส่งสีเงินทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเอาแต่ปืนอย่างเดียวค่าส่งร้อยเดียวนะครับเอาค่าส่งร้อยเดียวไม่แพงนะครับอ่ามาดูน้ำหนักครับ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย มาครับ น้ำหนักเท่าไหร่ครับชาย
แปดสี่แปดครับ
แปดสี่แปด แปดสี่แปดก็คือแปดขีดอ่าแปดร้อยสี่สิบแปดกรัมนะครับก็ แก๊สกับลูก นะแล้วก็ซิลิโคนแล้วก็ speed loader นะจะเป็นชุดพร้อมเล่นนะครับ ชุดนี้นะครับน้ำหนักเท่านี้รวมแมกกาซีนแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีแม็กมันก็จะอยู่ประมาณ ไม่มีแม็กก็อยู่ประมาณหก หกเจ็ดห้านะครับ อ่ามีแม็กใส่เข้าไป แปดสี่หกก็แปดขีดกว่า เฟรมบนเฟรมล่างนะครับสไลด์เป็นอลูมิเนียมนะครับเฟรมบนเฟรมล่างเป็นอลูมิเนียมทั้งคู่เลยนะครับ ตัวปืนมันเป็นเฟรมบนเฟรมล่างอลูมิเนียมอยู่แล้วนะครับวิธีการเล่นมา วิธีการเล่นนะครับเปิดแก๊สมา ขออนุญาตเช็คก่อนนะถ้าเราเติมแก๊สแบบนี้นะ นี่คือวิธีการเติมที่ผิดนะครับไม่ควรเติมเอาแมกกาซีนมากดกับกระป๋องนี้ไม่ได้นะฮะไม่ควรเติมนะครับ เห็นไหมครับมีไม่มีแก๊สนะมีแต่ลมอย่างเดียวอ่าลองดูถ้ามีแรงดันเข้าด้วย ปึ้งเห็นไหมครับโอ้เข้าอย่างเยอะวิธีการเติมวิธีการเล่นนะครับกดลงไปตรงๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนจะกดแบบนี้กดลากยาวไปเลยก็ได้นะครับกดแช่ไว้อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องปล่อยนะกดยาวๆแบบนี้ไปสัก สิบวิก็ได้สิบห้าวิประมาณนี้ เอาง่ายๆกดจนกว่าแรงดันในแก๊สกับในแม็กมันจะเท่ากัน ประมาณนี้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่ง นะครับ โอเค แก๊สขออนุญาตเช็คแม็กก่อนนะ แก๊สเข้าปกติอ่ะหรืออีกวิธีหนึ่งเพื่อนๆกดแบบนี้ครับ กดลงไปตรงๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วปล่อยกระป๋องขึ้นมา แล้วกดลงไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำอย่างเงี้ยอยู่สักห้าครั้งนะครับนับในใจฮะทำอย่างเงี้ยอยู่สักสี่ห้าครั้งก็ถือว่าเต็มแล้ว นะครับ การเติมแก๊สแบบเนี้ยหนึ่งครั้งก็จะยิงโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสองแม็กนะครับ แมกกาซีนหนึ่งก็จะบรรจุอยู่ประมาณยี่สิบสี่นัด ก็ จะยิงจะใส่ลูก ยี่สิบสี่ นัดก็คือหนึ่งแถวเนี่ย สองครั้งเท่ากับแก๊สหนึ่ง หนึ่งแม็กประมาณนี้นะครับ หรือบางทีก็อาจจะได้แม็กกว่าๆอ่ะมาดูวิธีการเล่นต่อไปก็คือใส่แก๊สเข้าไปแล้ว ต่อไปก็คือเป็นการใช้ speed loader นะครับ speed loader ที่มาในแพ็คแบบนี้นะ เอาออกมาปุ๊บเพื่อนๆก็เปิดตัวนี้ แล้วก็ นำลูกปืน นะครับขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา มันจะใส่ได้ประมาณ เก้าสิบ นัดนะครับ ปิดฝา แล้วก็นำแม็กมา ปลายเล็บนะครับ จิกตรงนี้นะ ปลายเล็บนี้จิกปุ๊บสไลด์มานะครับ สไลด์มาแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ลูก ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเราจะใช้ มือค่อยๆหยอดก็ได้นะครับ แต่มันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแบบนี้กด หรือ จะใส่แบบนี้ครับ ใส่แบบนี้ก็ได้ แต่มันค่อนข้างไม่ค่อยเป็นระเบียบเนาะ ผมก็เลยไปแนะนำเป็น speed loader นะครับเพื่อนๆมันง่ายดีเนี่ย เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลย เต็มละ ประมาณนี้ อ่ะ มาดูความแรงกันครับ ขออภัย ขออภัย ขอใส่ซิลิโคนก่อน นะครับ ซิลิโคนฉีดตรงไหน ไม่แนะนำให้ฉีดเข้าไปในลำกล้องนะครับ ให้ฉีดข้างๆลำกล้องแบบนี้ได้นะครับ นี่ อันนี้วิธีการฉีดแบบภายนอกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราผมไปยิงทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการฉีดแบบภายในด้วยนะ มันสามารถฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ฉีดภายในแล้วพรมผิว พรมผิว ปืนดูเงางามเลยไหมฮะ พรมผิว ป้องกันสนิมไล่ความชื้น ทำให้ปืนดูเงางามตลอด ทำให้ปืนไม่ขึ้นบวมนะครับ ฉีดซิลิโคนไว้นะ อ่ะ โอเค เรามาดูความแรงกันครับ ไป ตัวปืนนะครับ ขออนุญาตขึ้น safe ก่อน เครื่องวัดมาแล้ว ปลด safe ลง ดึงคันรั้งนะครับ ตัวปืนนะครับ ขึ้น safe กดไกไม่ทำงานนะครับ ปลด safe ลง กดไกนะ กดไกโดยไม่กดหลังอ่อนนะครับ ปืนจะไม่ทำงานนะครับ เวลายิงต้องบีบหลังอ่อนด้วยนะครับ กิฟอย่างเงี้ย กิฟให้แน่นและบีบหลังอ่อนด้วยนะครับ มันถึงจะยิงได้ อ่ะ มาดูความแรงนัดแรกกันนะครับ สองร้อยแปดสิบ สองแปดหก สองเจ็ดแปด อ่ะ ประมาณสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ บวกถึงประมาณสองร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับ อ่ะ อันนี้คือวิธีการเล่น โอเคนี่นะครับ ต่อมาต่อมานะครับสมมุติว่าเรายิงแล้วลูกมัน มุดยิงแล้วลูกมันเหินนะครับเราทำยังไง จะบอกวิธีการปรับ hop กับวิธีการถอดแล้วก็ฉีดซิลิโคนภายในให้นะครับถ้าสมมุติว่าอยากฉีดแบบภายในนะครับก็เพื่อนครับเวลายิงลูกหมดสังเกตเห็นไหมฮะยิงลูกหมดสไลด์มันแขวนตรงนี้ เวลายิงลูกหมด สไลด์มันแขวนแบบนี้นะครับมันแขวนด้วยลิ้นของแม็กตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะ เวลามีลูกลูกกระสุนเมื่อกี้เราใส่ลูกอย่างนี้ใช่ไหมตัวลิ้นแม็กมันไม่โผล่ออกมาแต่เรายิงปั้งปั้งปั้งไปจนถึงนัดสุดท้ายนะครับลิ้นแม็กมันขึ้นมาดันคันค้างสไลด์มันเป็นที่มาของการยิงแล้วสไลด์มันแขวนแบบนี้แต่ถ้าปืนนานๆไปเก่าไปแล้วตัวคันค้างสไลด์ตัวนี้มันไม่ดันกันนะครับแสดงว่ามันสึกแล้วก็ ก็ บางทีก็ไม่ต้องซ่อมก็ได้เนาะบางคนก็ไม่ซีเรียสนะแต่บางคนซีเรียสก็ซื้อแม็กใหม่ครับ <laughs> ง่ายๆ เพราะว่าขาอะไหล่ตัวนี้มันไม่ค่อยมีขายนะครับแต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีนะครับมีเป็นอลูมิเนียมแต่ผม ลูกค้าโดยทั่วไปเขาไม่ค่อยซีเรียสเนาะอ่ะสมมติว่ามันค้างสไลด์แบบตำแหน่งนี้สังเกตดูนะครับมันจะมีด้านหลังนี้เห็นไหมตัวหมุดนี้อ่ะมาดูตัวนี้ดีกว่า เราจะเอาคันค้างสไลด์ออก นะเราก็ดันมาแล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะ เห็นนะครับแป๊บหนึ่งดันให้ตรง แล้วก็กดนะครับ บางทีมันแข็งถ้ามันแข็งลองหาอะไรมากดมันนะครับ อ่าส้นแม็กผมเอาส้นแม็กตอก กดแบบนี้นะครับ พอมันโผล่มาปุ๊บดึงออกมา แล้วก็ ปล่อยกลับช่วยได้ นี่เห็นไหมครับภายในเป็นอย่างนี้แล้วก็สามารถพรมซิลิโคนได้เลยเพราะภายในมันประกอบไปด้วยเหล็กพลาสติกยางนะครับลูกสูบพวกนี้เป็น พลาสติกแล้วก็หลังลูกสูบมี O-ring ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า O-ring หลังสูบถ้าเพื่อนเอาพวกน้ำมันอย่างอื่นไม่ใช่ที่ไม่ใช่ซิลิโคนเนาะเป็นโซแนกเป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ มาฉีด มันจะทำให้ลูกยางพวกนี้บวมได้ดังนั้น ไม่ควรใช้อย่างอื่นนะครับแนะนำเป็นซิลิโคนอย่างเดียวอ่ะทีนี้ถอดมาปุ๊บเราจะปรับ hop ยังไงสมมติว่าเรายิงไปละ แกะมาแล้วยิงไปปุ๊บไม่ลูกมันเหินเว้ย ลูกมันมุดเว้ยนะครับถ้าเกิดมันเหินอ่ะเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมอันนี้เขาเขาปรับ hop มาพยายาม ดันตัวลูกศรไปด้านหน้าใช่ไหมครับ บางทีเรายิงอาการนี้ถ้าเกิดเรายิงแล้วลูกมันบางทีไม่ได้ยิงนะจับปืนแล้วคว่ำปากกระบอกลงลูกลูกกระสุนไหลออกปากกระบอก แสดงว่า hop มันเปิดอยู่ มันเปิดอยู่บางทีคือมันเปิดไปอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันเปิดให้เราดันเข้าหาตัวครับดันมาเฟืองเข้ามาแบบนี้ นะครับพอเราดันเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ประกอบแล้วลองยิงดู พอยิงไปปุ๊บมันโอ้โหรอบนี้มันเหินอีกนะครับมันเหินทำไงครับก็ คลายมันออกมานะครับเราจะตั้งไว้ที่ประมาณตรงกลางเนาะ ก็อันนี้ถือว่า เป็นเซต เซตที่ค่อนข้างโรงงานทำค่อนข้างโอเคอยู่แล้วแหละเอาง่ายแต่คือถ้าได้ปืนไปต้องไปลองยิงดูก่อนถ้าไม่ชอบค่อยมาปรับ hop ตรงนี้นะครับสมมติว่าเราถอดมาปรับ hop ด้วยแล้วเราอ๋ออยากใส่ซิลิโคนด้วยแล้วก็เนี่ยพรมได้เลยครับ พรมซิลิโคนได้เลย นี่นะครับ พรมซิลิโคนได้เลยนะ ขอบสไลด์อย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับเพื่อนๆครับมันสามารถฉีดซิลิโคนได้ทุกส่วนของตัวปืนอันนี้เราปรับ hop แล้วเราใส่ซิลิโคนแล้วเราอยากจะใส่กลับเราก็สไลด์เข้ามาครับแบบนี้ แล้วก็จำได้ไหมเมื่อกี้เราเอาออกตรงไหนเวลาใส่ก็ใส่กลับตรงนั้นนะครับ นี่นะใส่กลับตรงนั้นนะ วี สิบ Ultra รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกตัวหนึ่งคราวที่แล้วผมมาทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับหมดเร็วมาก เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันมีด้ามแบบเขาเรียกว่าตัวยักษ์แคะเนาะจุดสี่ถ้าเป็นปืนจริงมันจุดสี่ห้า สปริงฟิลด์เนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปืนงานจากค่าย Double Bell นะครับปืนไต้หวันก็มีนะแต่ราคามันจะประมาณ ห้าพัน นะครับแต่นี่มัน งานจีนเนาะราคาก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย สีเงินก็ สองพันเก้าร้อย นะครับมา เราใส่ซิลิโคนแล้วเราปรับ hop แล้วลองมาดูความแรงตัวนี้นะครับมันจะเท่าๆกันไหมก็โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณเท่าเท่ากันเนาะเพราะลำกล้องมันเป็นลำกล้องเท่ากันนะครับประมาณ สามจุดห้า นิ้ว อ่ะ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสี่ประมาณนี้ ก็สองร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากยิงต่อ อยากยิงต่อก็ แก๊สในแม็กมันก็ยังมีพอมีอยู่เนาะ ประมาณนี้ อ่านี่คืออาการแก๊สหมดนะครับ เกือบหมดสองแม็กอะช่วงนี้อากาศมันเย็นครับเพื่อนๆครับทางบ้านผมทางเหนือนี่เย็นมากหนาวมากนะ แรงดันของแก๊สที่อยู่ในแม็กบางทีมันก็อาจจะฟีดออกไม่หมดนะครับ ประมาณนี้ เหลือประมาณสักอ่าเหลือนัดหนึ่งก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณสองแม็ก แต่ถ้าจะให้แรงความหมายคือถ้าจะให้มันแรงแบบเออแรงแบบหมดสองแม็กเลยเงี้ยเพื่อนๆก็เติมแก๊ส เวลายิงหมดไปแม็กนึงก็สามารถเติมแก๊สเสริมเข้าไปได้นิดนึงนะครับเพื่อให้มันหมดสักสองแม็กประมาณนี้เพราะว่าแม็กนึงมันยี่สิบสี่นัดนะถ้าเป็นถ้าเป็นของไต้หวันนะมันจะตกอยู่ประมาณสิบเก้านัดนะครับก็อาจจะไม่ถึงยิงก็อาจจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าสองตัวนี้ก็ ในรีวิวนี้ก็ได้ทั้งขนาดน้ำหนักแล้วก็ความเร็วกระสุนนะน้ำหนักก็อยู่ประมาณ แปดร้อยกรัมเนาะแล้วก็ความเร็วก็อยู่ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับราคาก็อย่างที่เห็นครับไม่แพง สีเงินนะครับ สองเก้าสีดำสองเจ็ด ชุดพร้อมเล่นเพื่อนๆเอาไปบวกอีกแปดร้อยถ้าซื้อแค่ปืนเพื่อนๆเอาราคาปืนอย่างสีดำสองเจ็ดไปบวกค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ทั้งสองตัวนี้สามารถแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้และสามารถแจ้งเราทาง ช่องทางของ ไลน์ แอดหรือว่าทางเพจ Facebook ได้ วิธีการสั่งซื้อเพื่อนๆต้องแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ แล้วก็ใครที่อยากทักเราทางเพจนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใน Facebook ว่าห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางก็ได้นะครับ หรือ อยากทักไลน์ก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ เข้าไปในการเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็น at m เลขสี่นะครับ บี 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 สองตัวนะครับ แล้วก็กัน จี ยู เอ็น กัน แล้วก็ shop ก็คือ S H O P at m โฟร์ บี บี กัน shop อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งง่ายสุดแต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์ขึ้นมา สินค้าต้องขออภัยนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะที่ร้านไม่ได้ทำระบบปลายทางนะครับ ใน Shopee ใน Lazada ตอนนี้ถูกถอดออกทั้งหมดทาง Shopee Lazada ไม่ให้ขายสิ่งเทียมอาวุธหรืออาวุธปืนนะครับ หรือว่า บี บี กัน แบงก์กัน บนแพลตฟอร์ม Shopee Lazada โดนเอาออกหมดนะครับ ก็ทุกวันนี้ทางกรมการปกครองให้เราขายออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ทางที่เพื่อนเห็นเนี่ยทาง YouTube ทาง Facebook เนี่ยครับ ขายทางสื่อออนไลน์ได้ แต่ต้องมีการเก็บอัตลักษณ์หรือบัตรประชาชน ปืนมีหมายเลขนะครับ ปืนมีหมายเลขนะ คุณชื่ออะไรนามสกุลอะไรหมายเลขบัตรประชาชนอะไร ปืนหมายเลขอะไรที่ซื้อไปเนี่ยทางร้านก็ต้องจดไว้นะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อแล้วต้องการเอกสารใบกำกับภาษีก็สามารถแจ้งได้นะครับ ร้านก็สามารถออกให้ได้ แต่โดยทั่วไปก็จะออกเป็นใบเสร็จให้ แล้วก็คุยกันทางแชทมากกว่านะครับ เวลาซื้อของออนไลน์ก็ดูร้านที่มีใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธด้วยนะครับ ไม่ได้ซื้อของผมดูคลิปของผมแต่ไปซื้อร้านอื่น ผมก็ไม่ว่าไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่าอะไร เพราะต้องบอกเลยว่าบางทีร้านอื่นก็อาจจะมีการขายที่ถูกกว่าเรา แต่ก็ขออนุญาตให้เช็คกับร้านที่เขาขายด้วยนะครับ ว่าเขามีใบอนุญาตขายอย่างถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อ ซื้อขายบนออนไลน์แล้วร้านไม่มีสิทธิบัตรในการจดหรือใบจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธการขายอย่างถูกต้องเนี่ยก็อาจจะลำบากในอนาคตถ้าเกิดคุณ มีปัญหานะครับ ดังนั้นนะครับการซื้อ ก็ที่ร้านเรานะครับ เวลาโอน ของเราก็จะให้โอนเข้าบัญชีบริษัทห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี กันเท่านั้นนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมจนจบครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มีมีลุกขึ้นมา แล้วก็นอนต่อเหี้ย